เอ๊ะคำเชื่อมเป็นยังไงมาดูกันต่อนะให้เด็กเนาะคำเชื่อมนะให้เด็กเนาะบางคนเรียกว่าคำสันอะไรกอไก่สันธานขอไข่สันขวานให้ซิเร็วๆลูกเรียกว่าคำสันธานบางคนเรียกว่าสันธานแต่ว่าเขาเรียกมันใหม่ง่ายๆเราเรียกว่าคำเชื่อมนั่นเองนะคะคำเชื่อมเนี่ยนะคะให้เด็กน้องง่ายๆเลยเป็นคำที่ใช้เชื่อมคำวลีหรือว่าประโยคเนี่ยเข้าด้วยกันให้มันกลายเป็นข้อความหรือว่าเนื้อความเดียวกันนั่นเองนะคะแตกต่างจากบุพบทเพราะบุพบทใช้นำหน้าคำนามเนาะเพื่อบอกสิ่งต่างๆบอกความเป็นเจ้าของบอกจุดประสงค์บอกสิ่งที่กระทำต่อเนาะมักใช้นำหน้าคำนามเฉยๆแต่ถ้าเกิดเป็นคำเชื่อมเนี่ยเนาะหลังคำเชื่อมสังเกตง่ายๆมันมักจะมีคำกริยานั่นเองเนาะหลักๆแล้วคำเชื่อมเราแบ่งเป็น4ชนิดด้วยกันนั่นเองนะให้เด็กเนาะมาดูกันเลยคำเชื่อมอันแรกเป็นคำเชื่อมที่เราเรียกว่าคำเชื่อมสมภาค คำเชื่อมสมภาคนะคะเด็กเนาะหลายคนอาจจะงงพี่คะไม่เคยเรียนเลยไม่เป็นไรลูกที่หนูเรียนเป็นหลักเก่าเนาะไม่ว่าจะเรียนหลักเก่าหรือหลักใหม่ไม่ผิดนะให้เด็กเนาะแต่ O-NET ออกหลักใหม่หนูต้องรู้หลักใหม่เอาไว้นะคะคำเชื่อมมาแรกคือคำเชื่อมสมภาคสมภาคแปลว่าอะไร เท่ากันเสมอกันดังนั้น2ประโยคที่ใช้คำเชื่อมนี้มาเชื่อมจะต้องมีใจความที่มัน มีศักดิ์ศรีเท่ากันมีความเสมอกันดังนั้นคำเชื่อมสมภาคเราจะนำไปใช้ในการเชื่อมประโยครวมนั่นเองนะคะเด็กเนาะดังนั้นแล้วคำเชื่อมสมภาคมีแค่4คำเท่านั้นด้วยกันนะเด็กเนาะได้แก่คำว่าและ กับ หรือแล้วก็แต่ค่ะมีแค่4คำเท่านั้นง่ายมากๆแต่อีเอาไว้นะ4คำเหล่านี้ถ้าจะเป็นคำเชื่อมสมภาคจะต้องใช้ในการเชื่อมกริยาหรือเชื่อมประโยคเท่านั้นนะให้เด็กเนาะเช่นเธอจะอยู่บ้านหรือออกไปเที่ยวอันนี้จัดเป็นคำเชื่อมสมภาคนะคะ ต่อไปเลยคำเชื่อมสมภาคพี่บอกแล้วใช้ในการเชื่อมประโยคอะไรนะใช้ในการเชื่อมประโยครวมประโยคของเราพี่แอปบอกไว้ก่อนละกันประโยคในภาษาไทยแบ่งเป็น3ชนิดเนาะคือประโยคสามัญประโยครวมแล้วก็ประโยคซ้อนแน่นอนสมภาคใช้เชื่อมประโยครวมไปแล้วต่อไปก็ต้องมีคำเชื่อมประโยคซ้อนนั่นเองเนาะอันต่อไปลูกนะอันที่2เราเรียกว่าคำเชื่อมอนุประโยค อนุแปลว่าอะไรอนุแปลว่าอะไรเร็วๆทายซิแปลว่าเล็กๆน้อยๆย่อยๆดังนั้นคำเชื่อมอนุประโยคเป็นคำเชื่อมประโยคซ้อนนั่นเองเป็นคำเชื่อมประโยคซ้อนเนาะประโยคซ้อนเนี่ยคืออะไรคือประโยคที่นำประโยคสามัญมาเป็นประโยคหลักแล้วก็มีอนุประโยคในการขยายในการมาแทนส่วนที่เป็นประธานหรือกรรมนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะได้เรียนในเรื่องของประโยคใน ม้วนต่อไปนั่นเองนะฮะเด็กเนาะดังนั้นแล้วคำเชื่อมอนุประโยคหลักๆแล้วก็แบ่งตามประเภทของประโยคซ้อนลูกอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งปวดหัวนะลูกนะอันแรกชื่อยากนิดนึงยากนิดนึงเนาะยากนิดนึงเราเรียกมันว่าคำเชื่อมนามานุประโยคนะนักเรียนร้องเป็นทำนองลูกเคยเอาเพลงมาใส่แล้วนะลูกนะใช่ใส่แล้วไม่ได้นะฮะเคยเอาเพลงของใครมา Candy Mafia เคยฟังไหม Bring เสียงพี่ดีไหมครับลูก Bring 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 เสียงดีนะฮะเห็นไหมคะดังนั้นเดี๋ยวมาใส่ในทำนองเพลงเอาล่ะคำเชื่อมนามานุประโยคลูกนามามาจากคำว่านามดังนั้นเป็นอนุประโยคที่เป็นคำนามจบเป็นคำนามแสดงว่าต้องเป็นประธานหรือเป็นกรรมของประโยคนั่นเองมีแค่คำว่าว่ากับให้กาดอกจันไป8ล้านดอกเช่นเขาพูดว่าเขาจะมาว่าเขาจะมาเปรียบเสมือนก้อนที่เขาพูดเนี่ยเลยเหมือนก้อนคำนามเข้าใจยังเอาให้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องลงลึกลูกยากเกินไปนะฮะเอาล่ะต่อไปเรียกว่าคำเชื่อมคุณานุประโยคลูกอุ้ยคืออะไรอ่ะคำเชื่อมคุณานุประโยคเป็นคำเชื่อมที่ใช้ในการขยายนามเอาปากกาไฮไลท์ขีดไว้ใช้ในการขยายนามข้างหน้าเช่นประโยคหลักคือพี่ติตี สั่งการบ้านเยอะมากพี่ติตีเป็นประธานสั่งเป็นกริยาสั่งการบ้านเยอะมากอันนี้เป็นประโยคสามัญทั่วๆไปแต่อาจจะมีพี่ติตี10คนพี่ติตีไหนอ่ะเลยขยายให้มันชัดเจนก็บอกว่าพี่ติตีที่เป็นแฟนมาริโอเห็นไหมคะรู้เลยว่าคือใครลูกเจ้เองนะคะดังนั้นแล้วที่เป็นแฟนมาริโอขยายอะไรขยายพี่ติตีใช้คำว่าที่ซึ่งอันเอาปากกาไฮไลท์เน้นไว้ค่ะ มีคำว่าที่ซึ่งอันว่าให้แล้วนะที่ซึ่งอันว่าให้และสุดท้ายเรียกว่าคำเชื่อมวิเศษนานุประโยคอุ้ยพี่ยากอ่ะชื่อยากไม่ยากหนูแยกคำมาคำว่าวิเศษแปลว่าอะไรวิเศษใช้ในการขยายอะไรทบทวนวิเศษขยายกริยาดังนั้นอนุประโยคนี้ใช้ในการขยายกริยาจบแล้วไม่มีอะไรเลยขยายกริยาเช่นอะไรเอ่ยมักใช้คำเชื่อมว่าเพราะ จึงดังนั้นถ้าจนกระทั่งเมื่อขณะที่เอาคำว่าเพราะแล้วกันง่ายๆเขาไม่มาโรงเรียนเพราะแม่ไม่สบายประโยคหลักคือเขาไม่มาโรงเรียน ประโยคย่อยคือเขาไม่สบายขอโทษทีประโยคย่อยคือเพราะแม่ไม่สบายดังนั้นแล้วเพราะแม่ไม่สบายทำหน้าที่ในการขยายไม่มาเรียน ดังนั้นแล้วก้อนนี้จัดเป็นก้อนอนุประโยคลูกขยายกริยานะฮะเด็กเนาะนะฮะจำเอาไว้ให้ดีประโยคเหตุผลปัจจุบันนี้ไม่ว่าเหตุมาก่อนผลหรือผลมาก่อนเหตุเป็นประโยคซ้อนนะฮะเด็กเนาะและแน่นอนประโยคที่เป็นอนุประโยคคือประโยคเหตุลูกประโยคเหตุจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นประโยคย่อยและประโยคผลเนี่ยเราจัดเป็นประโยคหลักนั่นเองนะฮะดังนั้นประโยคเหตุต้องทำไมเอ่ยขยายประโยคผลนั่นเองเนาะยากไหมลูกไม่ยากนั่นเองเนาะและต่อไปนะฮะเด็กเนาะพี่ก็เลยได้สรุปเรื่องของอนุประโยคต่างๆในประโยคซ้อนมาให้เราแล้วเป็นเพลงนะฮะเป็นเพลงนรกประโยคซ้อนนะฮะเด็กเนาะเอาล่ะเราลองมาเรียงเป็นเพลงกันดูซิว่าเป็นอะไรบ้างประโยคซ้อนมีอะไรบ้างนะมีนามานุประโยคมีคุณานุ ประโยคมีวิเศษณานุประโยค นามานุประโยคพี่บอกแล้วใช้อะไรนะคือประโยคใช้แทนอะไรนะใช้แทนคำนามเก่งมากส่วนคุณานุประโยคใช้ขยายอะไรขยายนามวิเศษณานุประโยคใช้ขยายกริยานั่นเองจบแล้วดูง่ายๆดังนั้นมาร้องเป็นเพลงกันนะคะลูกนะเอาล่ะนะคะประโยคซ้อนมีอะไรบ้าง3 4นามานุประโยคคือประโยคแทนคำนามเอ้าคุณานุประโยคติดตามขยายนามจำไว้ให้ดีกรูแล้ววิเศษณานุประโยคล่ะคือประโยคขยายกริยาเจ้าประโยคซ้อนนั่นนะจำไว้นะมีซ้ำอย่างด้วยกันเห็นไหมคะเสียงดีไหมคะลูกโอเคเนาะอีกรอบหนึ่งแบบไม่มีดนตรี3 4นามานุประโยคคือประโยคแทนคำนามกรูคุณานุประโยคติดตามขยายนามจำไว้ให้ดีแล้ววิเศษณานุประโยคล่ะคือประโยคขยายกริยาเจ้าประโยคซ้อนนั่นนะจำไว้นะมีตัวอย่างด้วยกันนะไม่ยากไปฝึกร้องเอาเองใครไม่ทันนักเรียนกรอกลับไปดูนะคะลูกเอาล่ะและชนิดของคำ ในเรื่องของคำเชื่อมยังไม่หมดนะคะลูกนะนะคะชนิดของคำเชื่อมอีกอันนึงเลยนะลูกเราเรียกว่า เป็นคำอะไรเอ่ยเป็นคำเชื่อมเสริม คำเชื่อมเสริมลูกเอามาประกอบกับคำเชื่อมสมภาคแล้วก็คำเชื่อมอนุประโยคหลักๆก็มีคำว่าจึงเลยถึงก็พวกนี้เนี่ยเช่นมีคำว่าเพราะก็ต้องมีคำว่าจึงเป็นคำเชื่อมเสริมเนาะเช่นเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมเนี่ยคำว่าจึงเป็นคำเชื่อมเสริมนะคะเด็กเนาะก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรชัดเจนมากและสุดท้ายเลยเรียกว่าคำเชื่อมสัมพันธสารสัมพันธสารคือข้อความยาวๆเป็นคำเชื่อมที่เหลือทั้งหมดก็คืออย่างไรก็ตามกล่าวคืออย่างไรก็ดีพวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันไม่มีอะไรมากลูกเนาะหลักๆอันที่น่าสนใจคือ2อันแรกคือคำเชื่อมสมภาคกับคำเชื่อมอนุประโยคนั่นเองยากไหมลูกไม่ยากเลยนั่นเองนะคะและชนิดของคำชนิดสุดท้ายเลยจบแล้วเย่เย่เย่คือเรื่องคำอุทานคำอุทานอุ๊ยอุ๊ยอุทานเป็นคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเช่นสะเทือนใจตกใจดีใจเห็นใจประหลาดใจสงสารเจ็บปวดอย่างนี้เนาะเช่นนักเรียนเดินเดินอยู่นะคะโดนอะไรเอ่ยนะคะโดนมีดบาดนะลูกนะโดนมีดบาดนิ้วนะลูกนะเผลอๆทำไมเอ่ยมีดบาดนิ้วชึกอ้อยนะคะลูกนะเห็นไหมคะมีดบาดเลยนะคะลูกนะถ้าบาดขนาดนี้พี่เด็ดนิ้วทิ้งเลยนะคะลูกนะโดนมีดบาดนักเรียนต้องลองว่าโอ๊ยเห็นไหมคะโอ๊ยเป็นคำอุทานจบไม่มีอะไรมากง่ายมากคำอุทานเรามักจะใช้ร่วมกับเครื่องหมายอะไรกอไก่อัศเจรีขอไข่อัศจรรย์จังเลยเครื่องหมายอะไรลูกอัศเจรีนั่นเองหรือเราเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าเครื่องหมายตกกระจายนะฮะเครื่องหมายตกใจเนาะ นี่เลยนะฮะเครื่องหมายอัศเจรีลูกเขียนลงไปนะฮะเครื่องหมายอัศเจรีเนาะเช่นวายช่วยด้วยไตรจริงเชอะทุเลศโอ้โหกรี๊ดนะฮะเด็กๆเนาะเป็นคำอุทานนั่นเองยากไหมไม่ยากดังนั้นสรุปเลยชนิดของคำในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ชนิด7ชนิด1คือคำนาม2คือคำสรรพนาม3คือคำกริยา4คือคำวิเศษ5คือคำบุพบท6คือคำเชื่อมและ7คือคำอุทานนั่นเองไม่ได้ยากเกินไปจำแนกประเภทให้ได้แล้วจะทำโจทย์ได้เดี๋ยวเรามาฝึกทำโจทย์กันข้อสอบยากนิดนึงนะคะแต่พี่เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของเราเอาล่ะไปทำโจทย์กัน